ถ้าเป็นลักษณะของสมถกรรมฐานเนี่ย เวลาสมาธิเขามีกำลัง นะ ไอ้ความรู้สึกที่มีนิวรณ์ความง่วงเหงาหานอนหรืออุทธัจจะเนี่ยจะบรรเทาไป นะจะบรรเทาไปแต่ว่า เขาไม่สามารถจะเอานิวรณ์มาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้ในฝ่ายของสมถะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่เขาฟุ้งไปเนี่ย เขาก็จะต้องกลับมาอยู่กับลมบ้าง กลับมาอยู่กับกสิณบ้าง กลับมาอยู่กับกรรมฐานหมวดนั้นๆบ้างอยู่เป็นประจำแต่ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นนะ พอจนชำนาญแล้วเนี่ยเขาก็จะ เกิดสมาธิแล้วนิวรณ์ที่จะเกิดขึ้นก็บรรเทาไปเลย เรียกว่า นิวรณ์สงบระงับไป แต่ถ้าเป็นฝ่ายของวิปัสสนาแล้วเนี่ย ทำคล้ายๆกัน อย่างฟุ้งไปสำหรับคนที่ยังไม่สามารถจะดู นามฟุ้งได้ ดูนามคิดได้หรือดูนามโกรธดูนามโลภที่เกิดขึ้นได้ ใหม่ๆยังไม่ต้องดูก็กลับมารู้กับ อิริยาบถคือรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินใหม่ เวลาไปทางตาเห็นอะไรต่างๆนานาที่เกิดขึ้น ก็ กลับมารู้ในรูปนั่งใหม่ เมื่อใดก็ตามที่สติปัฏฐานในหมวด กายานุปัสสนาหรืออิริยาบถวาพะแข็งแรง เวลาเขาจะออกไปทางตาเนี่ยเขาจะเห็น เห็นเป็นนาม เห็นเป็นรูปได้เลยหรือว่าเห็นเป็น นามโกรธนามฟุ้งได้เลยแต่ว่าต้องมีสถาน ที่ตั้งของสติอยู่ก่อนนะ เช่นอยู่กับรูปนั่งเนี่ยเวลาจะออกไปฟุ้งปุ๊บเขาจะเห็นตัวฟุ้งเกิดขึ้นแล้วก็จบ แล้วก็อยู่กับรูปใหม่ เห็นความคิดเกิดขึ้นแล้วก็รู้เป็นนามคิดแล้วก็รู้กับรูปใหม่ พูดง่ายๆมีกรรมฐานได้ทั้งรูปทั้งนาม แต่เบื้องต้นยังไม่สามารถจะทำได้ใหม่ๆนี้อันนี้พูดไปก่อนนะแต่ว่าหลักการมันมีอุบายอยู่แต่ว่าพูดไว้ว่าไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัติสติปัฏฐานเนี่ยจะให้รู้แต่รูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินชาติปฏิบัติหมวดอิริยาบถอย่างนี้นะ สามารถจะย้ายไปกรรมฐานอื่นได้ด้วย แต่โดยฐานะที่อยู่ในสติปัฏฐานนะ ไม่ใช่นั่งปุ๊บเราไปดูลมบ้าง <laughs> ไปดูความเย็นความร้อนธาตุสี่อะไรยี่ไม่ใช่ อ่าซึ่งซึ่งเราต้องมีฐานหรือมีบ้านเป็นหลักอยู่ ตอนนี้เรายังไม่คุ้นเคยกับบ้านหลังนี้ อ่าเราก็ต้องมาคุยกันไงอาตมากำลังเสนอบ้านทาวน์เฮาส์หลังนึงนะให้โยมให้หลวงพี่ได้มาพิจารณาว่าไอ้บ้านหลังนี้ก็น่าศึกษาดูนะ นะแต่ว่าเป็นเป็นกรรมฐานเป็นบ้านที่ไม่ต้องไปทำขึ้น ไม่ต้องไปสร้างขึ้น แต่ว่าสามารถจะรู้กับอารมณ์นั้นๆได้อย่างธรรมดาธรรมดาซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะ นี่ให้ทราบไว้ก่อนว่านั้นการเจริญกรรมฐานเจริญภาวนาเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนก็คือสมถกรรมฐาน กับวิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
อืม เพราะฉะนั้นในเรื่องของสมถะเนี่ยเราให้รู้เลยว่าเป็นทาง สงบระงับนิวรณ์ นะ ระงับนิวรณ์ ส่วนถ้าเป็นวิปัสสนาคือละอะไรที่เมื่อวานบอก ละวิปลาสธรรมนะวิปัสสธรรมโดยเฉพาะหมวดกายเนี่ย หมวดกายเนี่ย เขาก็ละสุภวิปลาสด้วยสุขวิปลาสด้วยนิจจวิปลาสด้วยอัตตวิปลาสด้วยแต่หลักๆในหมวดกายวิปัสสนาเลยเขาจะละอะไร ละสุภวิปลาสเป็นหลัก นะส่วนเวทนานุปัสสนาเนี่ยก็ละสุสุขวิปลาสเป็นหลัก
สุขวิปลาสเป็นหลัก
จิตตานุปัสสนาก็ละนิจจวิปลาสเป็นหลักนะ
ธรรม
ส่วนธรรมานุปัสสนานี่ละอัตตวิปลาสเป็นหลัก นะแต่ว่าถามว่าในแต่ละหมวดเนี่ยละทั้งสี่ไหมละทั้งสี่ แต่ว่าหลักๆก็คือเขาจะละแต่ละอย่างแต่ละอย่างแบบนั้น โดยเฉพาะในหมวดกายยานุปัสสนาที่เราจะใช้นะซึ่งมันมีทั้งสิบสี่แบบ เราเอามาหนึ่งเดียวก็คืออิริยาบถ เอาอย่างเดียว นะซึ่งเอามาใช้ในการเจริญกรรมฐานนะ ใครมีคำถามไหม นั่งเงียบเลย หมื่นตึ๊บเลยเนาะ โอ้ยอย่าให้ตึ๊บดีนะ วันนี้ยังตึ๊บอยู่นะ อาตมาเนี่ยไม่ได้จริงๆไม่อยากจะพูดเป็นหลักการอะไรมากหรอกนะ อย่างคุยกับโยมที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย อาตมาจะไม่ขึ้นกระดานอย่างนี้หรอกมัน มันทำให้เขางงอ่ะ แต่จะคุยอะไรกันเนี่ย นะมาพูดตรงนั้นตรงนี้พอพอไม่มีกระดานแล้วงงแล้วหายไปไหนมาแล้วไม่รู้จะเอาอะไรดี แต่จริงมันสามารถจะจะจะบอกได้โดยที่ไม่ต้องใช้หนังสือก็ได้ไม่ต้องใช้จอก็ได้ แต่ที่ต้องทำอย่างนี้ก็อะไรเพื่อให้รู้ว่า ได้เห็นภาพรวม ของการปฏิบัติไม่ใช่ถ้าเราไม่มีภาพรวมอย่างนี้เลยเนี่ยบางทีก็มองไม่ออกตกลงมันอยู่ตรงไหนเนี่ยการปฏิบัติตรงเนี้ย นะมันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันอยู่ในส่วนไหนขั้นตอนไหน จริงๆมันมีนะอุบายตรงนี้ก็มีอยู่ แต่ว่าที่มาพูดก็เพื่อให้เห็นเป็นหลักการเพราะว่ามันทำเป็นวิดีโอทำเป็นคลิปขึ้นมาแบบเนี้ยถ้าเราไม่มีไม่มีภาพบ้างเนี่ยเราจะมองภาพรวมไม่ออกสำหรับบางคนที่ต้องการที่มาที่ไป นะแต่ถ้าพูดธรรมดาเหมือนโกมบางคนเข้ามาสองสามคนเนี่ย อาจารย์ไม่ต้องมานั่งใช้ขึ้นกระดานนี้หรอกคุยเลย นะคุยเลยเนี่ยนั่งอยู่รู้ไหมเนี่ย รู้ไหมรู้ตรงไหนเรียกว่านั่ง อย่างเงี้ยอย่างนั่งอยู่หลวงพี่ก็รู้ไหมถ้าจะรู้ในอาการที่นั่งรู้ตรงไหน เขาก็ถามเขาเนี่ยก็เอารู้ตรงก้นบ้างตรงขาบ้างตรงแขนบ้าง ก็เลยต้องบอกว่าไอ้ตอนนั่งเนี่ย กับ ไอ้ที่เราไปรู้ตรงก้นตรงขาเนี่ยมันใช่นั่งไหม อย่างเงี้ยก็ถามไปถามมาถามไปถามมาจนบอกเออตกลงนั่งมาอยู่ตรงขานะ มาอยู่ตรงก้นนะมาอยู่ตรงกระทบนะ อยู่ตรงไหนอยู่อาการที่ทรงอยู่นี่ก็เราก็เราให้เข้าไปถึงความรู้สึกเลยโดยที่ไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายแบบนี้ นะแต่ว่าที่พูดขึ้นมาจะได้ทราบว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร นะเพราะฉะนั้นในการเจริญกรรมฐานก็จะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้แต่เราจะมาเน้นในหมวดของสติปัฏฐานซึ่งลงในส่วนของ กายานุปัสสนา และก็ลงไปถึงอิริยาบถ ที่เราจะใช้ในการเจริญกรรมฐานหมวดที่บอกนี้ ทีนี้ มาดูเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานมันต้องมีอุบายนะ ไม่ใช่อยู่ๆจะ ไปเจริญได้โดยที่ไม่มีอุบายเลยเลย การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะมันต้องมีอาวุธ ในการใช้ในการเจริญสติปัฏฐานเหมือนกัน อาวุธได้แก่อะไรอาวุธสามนะ คือวิเวกาวุธนะอาวุธคือความวิเวก สองสุตาวุธ อาวุธก็คือการได้ยินได้ฟังหรือสดับตับฟังหรือมีความเข้าใจในการปฏิบัตินั่นเอง อันที่สามก็คือปัญญาวุธนะปัญญาวุธ
ปัญญา
คือความเข้าใจ ทั้งฝ่ายที่เป็น ปริยัติ ที่เป็นนัยยะของการปฏิบัติแล้วก็ ปัญญาที่เป็นฝ่ายของการปฏิบัติอย่างเดียวนะล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานนี่ต้องมีอาวุธนะ โยมจำไว้นะอาวุธสามอย่าง เนี่ยจะอาวุธสามได้แก่วิเวกาวุธ
สุตา
สุตาวุธแล้วก็ปัญญาวุธ
ปัญญาวุฒิ
นะ ทีนี้มาดูเรื่องอาวุธที่เรียกว่าวิเวกาวุธบ้าง เนี่ยที่เราคุยกัน มาเนี่ย ที่สร้างเรือนกันมาเนี่ยก็เพื่อให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยมันต้องมีความวิเวก นะไม่ใช่ว่าเจริญกรรมฐานสติปัฏฐานที่ไหนก็ได้นะ เคยได้ยินไหม เจริญกรรมฐานสติปัฏฐานที่ไหนก็ได้เคยได้ยินไหม
เคย
มีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาถ้ามีขึ้นมาแล้วเพศภิกษุมีไว้ทำไม วิเวกมีไว้ทำไมพระเจ้าท่านบอกโน่นคนไม้โน่นเรือนว่าง โน่นลองฟางโน่นถ้ำก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยท่านไปชี้ทำไมในเมื่อถ้าปฏิบัติแล้วไม่ต้องอาศัยวิเวกก็ได้ นะพระเจ้าท่านจะออกมาจากเรือนทำไม จะออกมาจากพระราชวังทำไม ไม่ได้นะสุดท้ายคือต้องได้วิเวกเหมือนกัน เพราะนั้นอาวุธในที่นี้อันดับแรกเลยที่เราจะคุยกันเรื่องของกายวิเวกนะ กายวิเวก กายวิเวกนี่คืออะไรคือการหลีกออกจากหมู่คณะ อืม ออกจากปริโภท ออกจากเครื่องกังวลต่างๆนะ ท่านแสดงถึงการ เจริญสติปัฏฐานเนี่ย นะ ท่านบอกว่า บุคคลที่เจริญกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาหรือธรรมานุปัสสนาเนี่ย พึงเว้นธรรมหกประการ ธรรมหกประการมีอะไรบ้างแต่มาจะไม่ลงรายละเอียดมากนะ หนึ่งนะ กัมมาลมตา
กับ
กัมมาลมตาก็คือการชอบการงาน กัมมาลมตาคือการชอบการงาน หรือยินดีในการงานน่ะ คนบางคนอยู่ว่างไม่เป็น ใช่ไหม หาโน่นหานี่ทำหาอะไรมาจักหาอะไรมาสานหางานมาทำเดี๋ยวไปทำตรงโน้นเดี๋ยวไปทำตรงนี้เห็นอะไรสกปรกไม่ได้ลุยลุยซ้ายลุยขวาไปหมดเลย ลักษณะเนี้ยคือบุคคลเนี้ยคือชอบการงาน ท่านก็เรียกว่ากัมมาลามตา
กัมมาลมตา
สอง ภัสสาลามตา
ผัสสะ
ภัสสาลามตาคือการยินดีในการพูดคุย ภาษาคือการคุย ภาษาลามตาคือการพูดคุยสังเกตไหม ว่าใครเดินบางคนเนี่ยใครเดินมาไม่ได้เลยนะ เดินเข้าไปคุยเข้าไปถามไปคุยไปสนทนาเงี้ยยินดีในการคุยก็มีนะแบบนี้ นะ เนี่ยอันที่สองนะถ้าเราไม่เว้นธรรมอุปการเนี่ย บุคคลนั้นก็ไม่ควรที่จะเจริญสติปัฏฐาน อันที่สาม สิงคณิกาลมตา คือการยินดีในการคลุกคลี ยินดีในการคลุกคลีสังเกตไหมบางทีการคลุกคลีที่สื่อนั่นก็คือ แม้การเห็นได้เห็นสักนิดก็ยังดีได้ฟังสักหน่อยก็ยังดีหรือได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆก็ยังดี เนี่ยการความรู้สึกอย่างนี้เรียกว่ายินดีในการคลุกคลี นะทำอย่างนี้ต้องเว้นเหมือนกันสำหรับบุคคลที่จะเจริญสติปัฏฐานนะ อันที่สี่ นิทาลามตา นิทา ชอบหลับ ชอบหลับ นั่งก็หลับได้ <laughs> นอนก็ไม่ต้องพูดถึงอะนอนหลับได้แหละนะคือยินดีในการหลับอะ ไม่ว่างเมื่อไหร่จะเป็นงีบไปแหละ ว่างเมื่อไหร่เป็นงีบแหละอันนี้นะคือลักษณะของผู้ที่เป็นนิทาลามตา หรือว่านิทาปรคูก็ได้ นะพูดถึงฝั่งการหลับ <laughs> พูดถึงฝั่งการหลับหลับได้ทุกเมื่อเชื่อวันเลยแหละพวกนี้นะเนี่ยธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่ควรเว้นนะถ้าเจริญสติปัฏฐานแต่ถามว่าหลับได้ไหมนอนได้ไหมได้ แต่มันไม่ใช่มรรคไม่คนไม่ใช่ชอบแบบนั้นนะต้องเป็นคนที่รู้จักประมาณในการทำกิจตรงนี้คือการหลับนะ อันที่ห้า ได้แก่ อคุตตทวารตา ก็คือ การไม่สำรวมทวาร นะ
การไม่สำรวม
การไม่สำรวมทวารทวารในที่นี้เอาหมดเลยนะตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ นะไม่สำรวมตา ไม่สำรวมตาคือไงชอบเบิ่งชอบดู ชอบเห็นสอดรู้สอดเห็นน่ะอย่างเงี้ยนะ หรือชอบฟังชอบแสอย่างเงี้ยนะ ลักษณะเนี้ยคือจิตของบุคคลเนี่ยคือจะไม่ควรที่จะเจริญสติปัฏฐานนะถ้าเราไม่เว้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ อันที่หก อโภชเนมตัญญูตา
บ่รู้จักประมาณในการ
คือไม่รู้จักประมาณในการ
โภช
บริโภค
บริโภค
นะ ยังไงไม่จักประมาณ เก็บไว้ตุนไว้ <laughs> อย่างเงี้ยนะหรือว่าไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่มสักทีนะหรือว่าเสียดาย เหลือเสียดายกินซะกินซะอย่างเงี้ยบางทีร่างกายมันไม่ไหวแล้วแต่ว่ายังไม่ไม่รู้จักประมาณว่าท้องขนาดของตัวเองแค่ไหน นะเพราะฉะนั้นทำหกประการเนี่ยนะ การงาน พูดคุยคุกคลีการหลับ การไม่สำรวมทวารการไม่รู้จักประมาณในการบริโภคหกอย่างเนี้ย นะถ้าเจริญสติปัฏฐานแล้วต้อง บรรเทาหรือเว้นทำหกประการนี้ไป นะถึงจะเข้าสู่ของหมวดของ กายวิเวก ในหกอย่างเนี่ย ถ้าจะย่อ เหลือหนึ่งเดียวก็ได้ ย่อเหลือหนึ่งเดียวก็ได้ คืออะไร เน้นว่า อืม เหลืออย่างเดียวก็ได้นะหกอย่างเนี่ย คือไม่ทำกิจที่ไม่จำเป็นที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติ แค่นั้น ได้ไหม ข้อเดียว คือไม่ทำกิจที่ไม่จำเป็น วงเล็บเป็นนิดนึงที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติ อ่าเหลือข้อเดียวก็ได้ ทำกิจที่ไม่จำเป็น ไม่ทำกิจที่ไม่จำเป็น เนี่ย บุคคลเนี้ยถึงจะเรียกว่ามีกายวิเวกละ การนั่งอยู่เฉยๆแต่โดยมีใจหรือมีความมนสิการว่า เราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วก็นั่ง การนั่งเนี่ยความจริงเนี่ยมันก็มีอารมณ์กรรมฐานอยู่แล้ว แต่ว่าความที่จิตใจของบุคคลนั้นเนี่ย ไม่ไปซัดสายไปหาโน่นหานี่ทำไม่ไปทำงานที่ไม่จำเป็นไม่ไปพูดคุยที่ไม่จำเป็น หรืออยู่ว่างๆเป็นน่ะ แต่ว่างในที่นี้ไม่ได้ว่างแบบขี้เกียจนะ เพราะขี้เกียจคือไปนอนใช่ไหมซึ่งก็ไปก็ผิดจากสติปัฏฐานอีก อ่าหรือไปพูดไปคุยก็ไม่ใช่อีกแต่เขานั่งว่างๆเป็น นั่งว่างๆเป็นแต่นี่แต่จิตมันไม่ได้ว่างเนี่ย เพราะจิตที่ไม่มีอารมณ์มีไหม ไม่มีแม้แต่ทั้งหลับสนิทมันก็ยังมีอารมณ์เลย ใช่ป่ะแต่ที่เราขึ้นวิถีเราไม่ได้หลับเนี่ยใช่ป่ะอย่างนั่งเนี่ยเราเรารู้สึกที่ไหน เดี๋ยวมันก็แสดงเนี่ยปวดบ้างเมื่อยบ้างร้อนบ้างหรือฟังอยู่บ้างหรือเห็นอยู่บ้างมันก็มีอารมณ์ ให้กับจิตอยู่เสมอ อย่างอาจารย์นั่งอยู่อย่างเงี้ย ถามว่าจิตตอนเนี้ยถ้าจะรู้รู้อะไรได้ ก็รู้ได้อิริยาบถก็รู้ได้เมื่อยก็รู้ได้ร้อนก็รู้ได้ เจ็บอะไรก็รู้ได้ แต่ว่าอารมณ์ที่รู้เนี่ยคือมันพ้นไปจากอารมณ์กรรมฐานไหม
ว่าง
ไม่พ้นเลย เพราะนั้นการที่เราได้กายวิเวกแล้วเนี่ย มันจะก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดจิตตวิเวกขึ้นมา เมื่อเราได้กายวิเวกแล้วนะ มันจะเกิดให้เกิดจิตตวิเวกตามมาได้ คำว่าจิตตวิเวกได้แก่อะไรได้แก่สติ และสัมปชัญญะนี่แหละ
สัมปชัญญะ สติปัฏฐาน
นะซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิด สติปัฏฐานสี่และก็วิปัสสนาตามมา เพราะนั้นถ้าเราไม่ได้กายวิเวก ไม่เว้นกิจต่างๆที่ไม่จำเป็นไป ไอ้จิตตวิเวกก็เกิดไม่ได้ แต่ถ้าเราได้กายวิเวกแล้วเนี่ยนะไหม ต่อไปเนี่ยเมื่อกายวิเวกได้จิตมันก็จะวิเวกเกิดขึ้น ทำให้สามารถจะรู้อารมณ์ที่เป็นกรรมฐานได้โดยเฉพาะที่เราจะพูดกันคือในเรื่องของหมวด อิริยาบถบัพพะ ก็คือสามารถจะมารู้นั่งนอนยืนเดินในความเป็นรูปเป็นนามได้ รู้เวทนาโดยความเป็นนามได้รู้จิตโดยความเป็นนามได้ หรือรู้ธรรมานุปัสสนาคือฟุ้งซ่านคิดนึกปรุงแต่งโดยความเป็นนามได้ แต่อยู่ในหมวดเดียวก่อนหมวดคือหมวด อิริยาบถบัพพะนี่เป็นพื้น เพราะนั้นถ้าได้กายวิเวกแล้วนะต่อมาจิตตวิเวกก็สามารถจะเกิดได้ ทีนี้ อุบายนะอันนี้พอมาวิเวกสามใช่ไหม
โดย
กายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกอุปธิวิเวกนี่คือ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ซึ่งไม่ใช่ขั้นต้น ซึ่งไม่ใช่ขั้นต้น ซึ่งมันต้องเกิดจากกายวิเวกมาก่อนนะแล้วก็ได้จิตตวิเวกแล้วก็มีสติสัมปชัญญะมีสติปัฏฐานมีวิปัสสนาแล้วก็ญาณ แล้วก็ถึงมรรคผลก็คือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ มันสืบเนื่องกันอยู่นะไม่ใช่อยู่ๆจะมาเป็นโดยที่ไม่มีพระนิพพานอารมณ์โดยที่ไม่มีกายวิเวกจิตวิเวกมาก่อนเป็นไปไม่ได้นะมันต้องเนื่องกัน ใช่ไหมธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีเป็นไปตามลำดับนะ ไม่ใช่อยู่ๆจะมาเกิดขึ้นเป็นไปโดยที่เรานั่งๆอยู่ก็ได้นิพพานนั่งๆอยู่ก็สมาธิเกิด ปัญญาเกิดอะไรโดยที่มีปัจจัยเลยไม่มีหรอก นะต้องมีปัจจัยเท่านั้น เพราะนั้นจะให้ ความเป็นไปอาวุธคือวิเวกาวุธเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างสติสัมปชัญญะจะเกิดขึ้นได้หรือสติปัฏฐานจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องมีอาวุธอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่า สุตาวุธ
สุตาวุธ
อ่าสุตาวุธสุตะ
การฟัง
กับอาวุธ
การฟัง
รวมกันเป็นสุตาวุธ อาวุธในที่นี้เรียกว่าการฟัง ด้วย
สุต
ดีนะ
การฟังด้วยดีด้วยปัญญา
อืมสุสุตะใช่ไหมการฟังด้วยดีเนี่ยนะ มันมีปัญญาอยู่สามอย่างนะอาวุธสามอย่าง ในสุตาวุธเนี่ยนะท่านจริงๆก็คือหมายถึงสุตตมยปัญญานั่นเอง ไม่ใช่การฟังจะเป็นอาวุธนะ ฟังแล้วต้องเข้าใจด้วย ถึงจะเป็นอาวุธได้ นะ ฟังแล้วปึกฟังแล้วตื้อไม่ได้นะ <laughs> ต้องมีความเข้าใจนะถึงจะเป็นอาวุธได้แต่อย่างน้อยให้ทราบแล้วกันว่าในในในยะของการปฏิบัติเนี่ยมันมีแนวทางที่จะให้เราเกิดความเข้าใจได้ไม่มากก็น้อยแหละ อย่างน้อยการฟังในวันนี้อาตมาเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ย อาจจะฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างไม่เป็นประมาณแต่ให้รู้ภาพรวมความหมายแล้วกันอย่างน้อยให้เข้าใจแล้วกันว่าถ้าเป็นวิปัสสนา อ่ามันเป็นเป็นยังไงละอะไร เป็นสมถะเป็นยังไงละอะไร อย่างนี้นะเป็นเบื้องต้นก่อนส่วนรายละเอียดอ่ะ มันก็ค่อยพูดกันไป ค่อยๆพูดกันไป แต่นี่มาพูดถึงสุตตมยปัญญาก่อนนะ ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการสดับตับฟังนะ นะ ฟังอะไรเป็นปัญญา
ฟังธรรม
ฟังธรรม ธรรมที่เป็นทั้งปริยัติและปฏิบัตินะมันจะมีธรรมที่เป็นปริยัตินัยกับปฏิบัตินัยอยู่ นะที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็น ปริยัติปริยัติในแง่ของการปฏิบัติ นะไม่ใช่เรียนอภิธรรม จิตเจตสิกรูปนามโดยตรง นะซึ่งซึ่งอันนั้นเป็นเรียนชื่อ เรียนหน้าที่กิจการงาน แต่ตอนนี้เราเรียนถึงลักษณะของตัวสภาวะธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ซึ่งพ้นจากรูปจากนามไหมไม่พ้น นะ ทีนี้สุตตมยปัญญาเนี่ยที่เราใช้เนี่ย นะในการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยอย่าลืมว่าสติปัฏฐานก็ตามวิปัสสนาก็ตามนะเรียกโดยฐานะ แต่ฐานของสติ หรืออารมณ์ของวิปัสสนา พ้นจากรูปจากนามไหมไม่พ้นใช่ไหม ก็คือต้องมาเรียนเรื่องรูปเรื่องนามนั่นแหละ นะ สุตตมยปัญญาในการใช้ การ ศึกษาในการเรียนการปฏิบัตินะก็คือศึกษาเรื่อง รูปเรื่องนาม ถ้าเป็นของฝ่ายสมถะก็สุตตมยปัญญาเหมือนกัน แต่ไปเรียนเรื่องของกสิณเรื่องของลักษณะของอารมณ์ที่จะใช้ในการเจริญกรรมฐานหมวดนั้นๆนะแต่ในส่วนของวิปัสสนาเนี่ย เราเอาเฉพาะ เรื่องรูปนาม ตามทวารทั้งหก สมัยก่อนเนี่ยที่เขามาเรียนมาสอนเรื่องการปฏิบัติกันเนี่ยนะ เขาก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายนะแต่ว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะค่อยๆพูดไปพูดไป นะ แต่ว่าที่เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ยนะ เราต้องให้เห็นภาพรวมก่อนว่าการปฏิบัติสติปัฏฐานเนี่ย ที่มาที่ไปเป็นยังไง เริ่มต้นยังไงท่ามกลางยังไงไอ้ส่วนที่สุดยังไม่ต้องพูดถึง นะเริ่มต้นยังไงก่อน ท่ามกลางเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้ สุตตามยปัญญานะ เรียนเรื่องรูปนามซึ่งเดี๋ยวจะคุยกันต่อไปนะ เมื่อเรียนรู้เรื่องรูปนามแล้วเนี่ยก็ต้องมีการใส่ใจ ที่เรียกว่ามนสิการ ใส่ใจยังไงจึงเป็นโยนิโสมนสิการก็คือใส่ใจในอารมณ์ที่ควรใส่ใจ โดยถูกอุบาย ถ้าใส่ใจไม่ถูก หรือไม่แยบคายในการปฏิบัติ นะมันก็ไม่สามารถจะสำเร็จประโยชน์ได้ นะ ถ้าใส่ใจถูกเข้าใจถูกก็คือมันก็สำเร็จประโยชน์ได้เช่นกัน อายกตัวอย่างเนี่ยถ้าเราโยนิโสมนสิการไม่ถูกฟังไม่ถูก เราจะมีสติอยู่กับรูปนั่งเป็นต้นนะถ้าจะบอกว่าให้ดูรูปนั่ง ถ้าเขามนสิการไม่ถูกไปใส่ใจก้น ที่กดกระทบกับเก้าอี้ หรือไปใส่ใจลักษณะที่แข็งแข็ง ที่กระทบพื้น หรือกระทบกับเก้าอี้เป็นต้น หรือใส่ใจกรอบ กรอบของผิวหนัง ถามว่า มนสิการแบบเนี้ย ถูกตรง ในรูปอิริยาบถไหม งงไหม อย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเราจะดูแก้วใบนี้ ถ้าเราจะดูแก้วใบนี้ ถ้าไปสนใจแก้วที่กระทบกับโต๊ะ ไอการกระทบของโต๊ะกับแก้วเนี่ย เห็นก้นเห็นก้นของแก้วกระทบโต๊ะไหม
โดย
อ่าถ้าเราไปสนใจตรงกระทบเนี่ยเราจะเห็นแก้วไหม สนใจการกระทบ
เราสนใจการกระทำ
สนใจการกระทบแต่ไม่ได้ใส่ใจแก้วก็ไม่เห็นใส่ไม่เห็นแก้วใช่ไหม เหมือนกันถ้าเราใส่ใจอิริยาบถรูปนั่งแต่ไม่ได้ใส่ใจอา อาการของการที่นั่งนะไปสนใจก้นที่กระทบกับเก้าอี้ ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่สนใจอิริยาบถละ ใส่ใจไม่ถูก ก็คือไปสนใจการกระทบ ซึ่งการกระทบนี่เป็นรูปประเภทหนึ่ง เรียกว่า รูปแข็ง แต่รูปอิริยาบถเป็นอาการที่ทรงกาย กายที่ตั้งอยู่ ก็กลายเป็นอาการของของรูปกายที่ตั้งอยู่ซึ่งมันคนละอารมณ์กับตรงนี้ เดินก็เหมือนกัน อย่างโยมไปย่างไปเดินกันเนี่ย ถ้าสนใจรูปเดินแต่ไปสนใจการกระทบ
รองเท้า
ของเท้า เย็นบ้างแข็งบ้างเจ็บบ้างอะไรบ้างแต่เข้าใจว่าคือรูปเดิน ถามว่ารู้ถูกไหม ก็ไม่ถูก ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังไม่เข้าใจ เราก็จะไปใส่ใจไม่เป็น แต่ถ้าเราฟังเข้าใจปุ๊บเราก็ใส่ใจเป็นว่าอันนี้ถ้ารู้กระทบไม่ใช่รูปเดิน แต่ว่าถ้ารู้กระทบก็คือเป็นรูปประเภทหนึ่งก็คือแข็งบ้างเย็นบ้างเจ็บบ้างปวดบ้างอะไรบ้างใช่ไหม มันก็เรื่องของเวทนาก็ได้ เป็นเรื่องของรูปแข็งก็ได้ รูปเย็นก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกกรรมฐานหนึ่ง แต่มันเนื่องกัน มีบางคนเนี่ย ปฏิบัติมาเป็นปีๆนะ เขาบอกว่าใส่เขาใส่ใจนามได้ยิน มันมีสองตัวก็คือเสียง ที่เกิดขึ้น กับ ตัวที่ได้ยินเสียง ไอ้ตัวที่ได้ยินเสียงนี่เป็นรูปธรรมหรือนามธรรม
ตัวที่ยินเสียง
ไอ้ตัวที่ได้ยินเสียง
นามธรรม
อ่าเป็นนามธรรมถ้าเป็นภาษาอภิธรรมเรียกว่าโสตวิญญาณ
โสตวิญญาณ
อ่าโสตวิญญาณคือจิตที่เกิดขึ้นมารับรู้เสียง ถ้าเป็นภาษาของการปฏิบัติก็เรียกว่านามได้ยิน
นามได้ยิน
นามได้ยินนามที่ได้ยินเสียง ตัดสั้นๆแค่นามได้ยิน กับเสียง เสียงมันจะมีลักษณะสูงต่ำ ค่อยดังทุ้มแหลม มีสองอย่าง มีลักษณะแบบนี้สองประเภทก็คือทั้งฝ่าย รูปกับฝ่ายนาม ถ้าใส่ใจไม่เป็นก็ไปใส่ใจที่ไอ้ที่มากระทบเนี่ยเป็นนามได้ยิน ไอ้ที่มากระทบคืออะไร คือเสียง เสียงนี่มันรู้ได้ทางหูใช่ไหม
โดย
เอาตาไปเห็นได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันรู้ได้ทวารไหนทวารนั้น มันจะมีเสียงที่มากระทบหูกับการได้ยินเสียงสองอย่าง แต่สิ่งที่เห็นผิด ระหว่าง เสียงเป็นเรากับเราได้ยินน่ะ อันไหนจะเป็นความเห็นผิดที่ ที่เกิดขึ้นกับเราได้ง่ายที่สุด ระหว่าง เสียงเป็นเรากับเราได้ยิน
เสียงเป็นเรา กับเราได้ยิน
เวลาเราเห็นง่ายๆฉันได้ยินได้เห็นมากับตาได้ยินมากับหูเคยได้ยินไหม แล้วเคยสนใจไหมเสียงคือเราอ่ะ ไม่มีหรอกใช่ไหม เราไม่เคยเอาเสียงเป็นเราเลย แต่ว่าเราเอาไอ้ลักษณะที่ได้ยินน่ะ มาเป็นเราแทน ก็คือเราได้ยิน
ได้ยิน
แต่จริงไอ้ตัวที่ได้ยินคือ นามธรรม ที่ทำหน้าที่ รับรู้เสียง เราเอาตัวเนี้ยมาเป็นเราโดยชัดเจนกว่า เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรท่านก็เลยให้กำหนดที่ การได้ยินโดยความเป็นนามได้ยิน แต่ถ้าคนไม่เป็นก็จะเอาเสียงมาเป็นนามได้ยินเฉยเลย นะเป็นอย่างนี้ เข้าใจผิดนะเข้าใจผิดคล้ายๆกันแหละเหมือนการการเดินนั่นแหละ บางทีเนี่ยเอาง่ายๆนะอีกอย่างหนึ่ง เดินไปรู้ที่ขา ที่ขาขาที่ยกย่างเหยียบ ถามว่าการเดินกับขา อันเดียวกันไหม
การเดินกับขา
การเดินกับขาอันเดียวกันไหม ตอนนี้มีขาแต่มีเดินไหม
บ่
แล้วดูขาได้ไหม ได้แต่ไม่มีเดิน แต่เวลาเดินก็มีขาเหมือนกันแต่ถ้าไปดูขาใช่ว่าดูเดินไหม อ่าไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยจะได้รู้อย่างว่าเพราะฉะนั้นในการเดินอ่ะถ้าไปดูขา ก็แสดงว่าไม่ได้ดูการเดิน จริงป่ะ ถ้าไปดูขาก็ไม่ใช่ดูการเดิน
อืม โดย
อ่ะแล้วเราไปดูอะไร <laughs> เห็นไหมถ้าเราไม่เข้าใจการปฏิบัติไม่เข้าใจนัยยะของการใส่ใจเนี่ย ผิดก็คือผิดแต่ไม่รู้ว่าผิด เนี่ยเพราะขาดสุตตมยปัญญาซะแล้วเนี่ยขาดการเรียนการเข้าใจแล้วโอ้จริงๆการดูรูป ที่ว่ารูปนั่งนอนยืนเดินหรือยานเดินยืนนั่งนอนรู้ตรงไหน ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ใส่ใจไม่เป็น ถ้าเราเข้าใจเป็นใส่ใจเป็นโยนิโสเป็นมันก็ใส่ใจถูกได้ ไอ้เข้าใจถูกได้ก็คืออะไรยกตัวอย่างถ้าเรารู้มาแล้วว่าอ๋อตอนเนี้ยถ้าเราไปใส่ใจขาแสดงว่าไม่ใช่รู้การเดิน แต่ถ้าใส่ใจการก้าว ก้าวเนี่ยสังเกตไหมเวลาคนที่เดินมาหาเรา หรือเดินผ่านเราไปอ่ะ เราไม่เคยสนใจแต่ขาเขานะ